If you wanna lose your mind, come and get it. Come and get it.
Okay, squads, strategy's simple. Capture your objectives, take control of the sectors, and repel the enemy.
Hostile close! We need to get away from the storm! Watch out!
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง BOB Station กันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวเกม Battlefield 2012 ที่กำลังจะเปิดให้เริ่มเล่นกันนะคะ โดยที่เพื่อนๆเนี่ยที่สนใจนะคะ สามารถกดติดตามที่ช่อง BOB Station ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม เล่นตัว Battlefield 2012 ให้ดูเลยนะคะ ตั้งแต่ Open Beta เลยค่ะ หลายๆคนก็น่าจะทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าตัว Open Beta ค่ะจะเปิดให้ดาวน์โหลดนะคะในวันที่ 5 ตุลาคม เวลาบ่าย 2 หรืออีกประมาณ 1 สัปดาห์ที่จะถึงนี้นะคะ ซึ่งทาง Battlefield 2012 เนี่ยก็จะเปิดให้ดาวน์โหลดตัว Open Beta ตรงนี้มาลองเล่นกันก่อน โดยที่ผู้เล่นที่ Pre-order ค่ะจะสามารถเล่นได้ในวันที่ 6-7 ตุลาคมนะคะ และผู้เล่นที่ไม่ได้ Pre-order เอาไว้ค่ะ ก็จะเล่นได้ในวันที่ 8-9 ตุลาคมนะคะ ก็หมายความว่าวันที่ 8-9 ตุลาคมเนี่ยก็จะเป็นการเล่นรวมกันระหว่างผู้เล่นที่ Pre-order แล้ว แล้วก็ผู้เล่นที่ไม่ได้ Pre-order นะคะ ซึ่งตัว Open Beta เนี่ยก็จะปิดตัวลงในวันที่ 10 ตุลาคมนะคะ ก็ต้องถือว่าระยะเวลาของการเปิดให้ลองเล่น Open Beta เนี่ยค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะคะ แต่ว่าทางทีมผู้ผลิตเกมเนี่ยก็ใส่มาเรียกได้แบบว่าจัดเต็มเลยค่ะ คือสามารถเข้าถึงตัวไอเทมต่างๆได้ ทั้งอาวุธ ยานพาหนะ อุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้ค่อนข้างใกล้เคียงกับเกมเต็มเลยนะคะ แล้วก็ตัว map ของ Open Beta ที่ทุกคนจะได้ลองเล่นกันนี้ค่ะ ก็จะเป็น map ที่ชื่อว่า Orbital นะคะ โดยที่ศูนย์การปล่อยยานเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจค่ะ มาจากการผสมผสานระหว่างตัว Kennedy Space Center นะคะ แล้วก็ Tanegashima Space Center ในประเทศญี่ปุ่น สำหรับภูมิประเทศของตัว map ค่ะ ก็จะได้รับแรงบันดาลใจตรงนี้มาจากประเทศนิวซีแลนด์ แต่ว่าภาษาในแผนที่นะคะ จะเป็นภาษาเฟรนช์เกียนาค่ะ ส่วนตัวละครนะคะที่มีให้เลือกเล่นในตัว Open Beta เนี่ยก็จะมี 4 คนด้วยกันนะคะ นั่นก็คือบอริสนะคะคาสเปอร์ ฟาว แล้วก็แม็กเคค่ะ ค่ะและในตัว Open Beta นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจถึงระบบต่างๆของตัวเกมมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่างเช่นการได้รับค่า XP level นะคะ แล้วก็การกลับมาของตัว Ribbon เหรียญรางวัลตามเงื่อนไข และฟังก์ชันใหม่อย่างตัว Player Card ค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของค่า XP นะคะ การที่เราเนี่ยจะได้รับค่า XP level ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ก็จะเพิ่มขึ้นได้จากหลาย ๆ อย่างด้วยกันค่ะ อย่างเช่นการ kill หรือว่าการฆ่านะคะ การ support ทีม การได้รับค่า XP ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราปลดล็อกอาวุธใหม่ ๆ ได้gadget ต่าง ๆ ได้เพิ่มขึ้นตามไปด้วยค่ะ สำหรับ ribbon เหรียญรางวัลนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 5 เหรียญด้วยกันนะคะ แบ่งตามประเภทต่างๆ เหรียญแรกนะคะเป็นเหรียญ Objective ค่ะ ก็คือเหรียญที่ทำภารกิจให้ได้ตาม Quest นะคะ เหรียญที่ 2 เป็นเหรียญของ Combat ค่ะ ก็คือในเรื่องของการฆ่าการทำลายยานพาหนะนะคะ เหรียญที่ 3 เป็นเหรียญของ Squad นะคะ ก็คือการ Support ทีมนะคะ แล้วก็เหรียญ Intel ค่ะ จะเป็นเหรียญของเรื่องการตรวจจับการทำลายศัตรูผ่าน EPM หรือว่าโดรนค่ะ เหรียญสุดท้ายจะเป็นเหรียญ Support นะคะ ก็คือการ Support ผู้เล่นทั้งทีมของเราเลยค่ะ มาต่อกันที่ระดับความเชี่ยวชาญนะคะ หรือว่า Mastery ค่ะ ตรงนี้นะคะ ทางเกมเนี่ยก็มีมาให้ 5 ระดับด้วยกันนะคะ ระดับแรกค่ะก็จะเป็นสีทองแดงนะคะ ระดับที่ 2 เป็นสีเทา ระดับที่ 3 เป็นสีเงิน ที่ 4 เป็นสีทอง และระดับสุดท้ายระดับสูงสุดนะคะ จะเป็นสีดำแดงค่ะ อันนี้ย้ำนะคะ ถ้าเกิดว่าเห็นผู้เล่นที่ตกแต่งใส่ชุดด้วยสีดำแดงเนี่ย ก็คือหมายถึงระดับ Master แล้วนะคะ ซึ่งระดับตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มได้ ตามการทำภารกิจต่างๆ อย่างเช่นการสังหาร 40 ครั้งด้วยอาวุธอาวุธหนึ่งนะคะ และตรงนี้เนี่ยสามารถนำไปตกแต่งตัวละคร ตกแต่งยานพาหนะ และตกแต่งอาวุธได้ค่ะ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ ภาพที่โชว์อยู่นี้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าตัวยานพาหนะเนี่ยสามารถที่จะตกแต่งด้วยสติกเกอร์เพิ่มได้ด้วยนะคะ มาถึงส่วนสุดท้ายนะคะที่อยากจะเล่าให้ฟังค่ะ ก็คือกิมมิคเล็กๆนะคะ ที่ผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาใส่เข้ามาในเกมด้วย อย่างเช่นการใส่ภัยพิบัติเข้ามาค่ะ ตรงนี้นะคะเมื่อภัยพิบัติมาเนี่ยตัวท้องฟ้าของเกมนะคะ ก็จะมืดลงแล้วก็สปอตไลท์ภายในเมืองก็จะสว่างขึ้นค่ะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มความกดดันให้กับผู้ที่เล่นเกม แล้วก็เพิ่มความน่าตื่นเต้นไปด้วยนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Open Beta แบบคร่าวๆนะคะ ตรงนี้ก็ต้องบอกก่อนว่าวันที่เปิดตัวจริงๆเนี่ยเราก็จะมามีคลิปให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากจะให้ทุกคนติดตามช่อง BOB STATION เอาไว้นะคะ ว่าเราจะมาเล่าในส่วนของ Open Beta เล่นเกมแล้วเป็นยังไงบ้างให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเรากันได้นะคะ แล้วพบกันนะคะใน Open Beta ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
If you wanna lose your mind, come and get it. Come and get it.